MatichonPodcast.
MatichonPodcast เรื่องสัญญาณร้อนมิถุนา ปรับครม.เขมร ชั้น 14 วัดฝีมือนายกอิ๊ง โดยคอลัมน์ หน้า 3 หนังสือพิมพ์มติชน การเมืองเดือนมิถุนายนเข้าสู่โหมดร้อนอีกครั้งใน 3 ประเด็นร้อน เริ่มด้วยกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรี เพื่อกระชับการทำงาน เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งมีสัญญาณความชัดเจนจากนายกที่ยอมรับว่ากำลังคิดอยู่ และต้องคุยกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลให้เข้าใจตรงกัน เพื่อให้การปรับครม.ออกมาโอเคที่สุด ท่ามกลางกระแสข่าวประกอบกับท่าทีของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยออกมาระบุว่ากระทรวงมหาดไทยซึ่งถือเป็นกระทรวงหลักในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลลงไปสู่ประชาชน ควรอยู่ใน กำกับดูแลของพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำรัฐบาลพร้อมกับสูตรการปรับครม.ผ่านกระแสข่าวที่มาจากพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยโดยพรรคเพื่อไทยต้องการดึงกระทรวงมหาดไทยมาดูแลเองผ่านข้อเสนอด้วยสูตร2แลก1คือยื่นเงื่อนไขให้พรรคภูมิใจไทยเลือก2จาก3กระทรวงได้แก่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวที่จะโยกนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีไปกำกับดูแลกระทรวงศึกษาธิการแทนกระทรวงมหาดไทยขณะที่พรรคภูมิใจไทยยื่นเงื่อนไขการปรับครม.แบบรื้อโควต้าใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ตอบโจทย์การทำงานไม่ใช่แค่เพียงตอบโจทย์ทางการเมืองผ่านสูตรการปรับครม.ใน2ข้อเสนอ ข้อเสนอแรกคือปรับ8ตำแหน่งโดย 1. ได้แก่รองนายกรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงท่องเที่ยวเป็นข้อเสนอในการจัดตั้งรัฐบาลข้อเสนอนี้พรรคภูมิใจไทยยอมลดรัฐมนตรีว่าการ1ตำแหน่งแต่มีเงื่อนไขขอกำกับดูแลการบริหารทั้ง3กระทรวง 100% ซึ่งรัฐมนตรี7คนของพรรคภูมิใจไทยจะรับผิดชอบ3กระทรวงข้อเสนอที่2รองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลสทนช.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงดี ซึ่งพรรคภูมิใจไทยจะดูแลเกษตรกร การเจรจาการค้าระหว่างประเทศ และงานพัฒนาและแก้ปัญหาระบบน้ำทั้งระบบ ซึ่งพรรคมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทำงานได้ทันที ซึ่งบทสรุปสุดท้าย ระดับนำอย่างหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคร่วมรัฐบาล ต้องเปิดเจรจาร่วมกัน เพื่อให้การปรับครม.ออกมาในสูตรที่ทุกฝ่ายยอมรับมากกว่าการที่จะแตกหักกัน อีกประเด็นคือ เหตุการณ์ปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชา บริเวณช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี รอยต่อชายแดน 3 ประเทศ ไทย ลาว กัมพูชา เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา ลุกลามบานปลาย จากการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชา มาสู่การเผชิญหน้ากันในทางการเมืองของสองประเทศ เมื่อแกนนำรัฐบาลกัมพูชา สมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภา และประธานรัฐสภากัมพูชา รวมถึงสมเด็จมหาบวรฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา เดินหน้ารุกทั้งทางการทูตและการเมืองระหว่างประเทศ โดยเสนอให้นำประเด็นความขัดแย้งในพื้นที่ทับซ้อนกับไทย ทั้งบริเวณสามเหลี่ยมมรกตหรือช่องบก ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนโตด และปราสาทตาควาย ขึ้นสู่การพิจารณาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ICJ เป็นที่ชี้ขาด พร้อมกับปฏิบัติการข่าวสารผ่านในทุกช่องทาง สร้างกระแสชาตินิยมของชาวกัมพูชา เพื่อยกระดับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาให้ตึงเครียดยิ่งขึ้น ส่วนท่าทีของกองทัพบกไทย โดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่ที่มีเขตแดนติดต่อกับกัมพูชา สั่งเตรียมพร้อมกำลังทหาร และยุทโธปกรณ์ตามแผนป้องกันประเทศขั้นสูงสุด พร้อมประกาศท่าทีแข็งกร้าว ไม่ยอมให้ทหารกัมพูชารุกล้ำเขตแดนไทย จนนำมาสู่กระแสความรักชาติของชาวไทย ที่แสดงออกผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย พร้อมใจกันติดแฮชแท็กไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด แม้จะสวนทางกับท่าทีและจุดยืนของรัฐบาล แพทองธาร ต่อการแก้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่ช่วงแรกดูจะตามหลังการเดินเกมรุกของผู้นำกัมพูชา แต่เมื่อรัฐบาลตั้งหลักภายหลังรับฟังข้อเสนอแนะจากทุกฝ่ายแล้ว จึงออกแถลงการณ์ในนามรัฐบาลไทย2ฉบับ เน้นย้ำจุดยืนการแก้ปัญหาชายแดน ไทยกัมพูชา ด้วยแนวทางสันติ ภายใต้กลไกทวิภาคี ผ่านการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ JBC และคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา หรือ GBC และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือ RBC ซึ่งผู้เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายจะร่วมประชุมกันในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ ส่วนท่าทีผู้นำกัมพูชานั้นไม่เห็นด้วยกับกลไกทวิภาคี สำหรับอีกประเด็นร้อนที่มีผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาล คือกรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้ตั้งองค์คณะขึ้นมาไต่สวนการบังคับโทษจำคุก1 ปีของทักษิณชินวัตรอดีตนายก ว่าเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลฎีกาหรือไม่ โดยได้นัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งคำชี้แจงมายังศาลเพื่อนัดพร้อมฟังการไต่สวนของศาลวันที่ 13 มิถุนายนนี้ซึ่งหนึ่งในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการชี้แจงอาการป่วยวิกฤตของทักษิณที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ โดยมติของแพทยสภาลงโทษ3หมอที่เกี่ยวข้องกับการรักษาอาการป่วยของทักษิณว่าให้ข้อมูลไม่ตรงกับข้อเท็จจริงกับอาการป่วยซึ่งสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสภานายกพิเศษได้ส่งความเห็นวีโต้มติดังกล่าวของคณะกรรมการแพทยสภาซึ่งจะต้องรอชี้ขาดในที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภาวันที่ 12 มิถุนายนนี้ด้วยเสียง2 ใน 3 ของที่ประชุมว่าจะยืนยันบทลงโทษเดิมหรือยึดตามความเห็นวีโต้ของสภานายกพิเศษโดยมติของแพทยสภาหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าย่อมมีผลต่อการพิจารณาในชั้นไต่สวนขององค์คณะศาลฎีกาอีกความคืบหน้าคดีหัวเลือกสวของคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนชุดที่ 26 ที่มีเจ้าหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ร่วมมือกันตรวจสอบโดยเรียกสวถึง 5 ล็อตและผู้เกี่ยวข้องเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วซึ่งมีความคืบหน้าตามกระแสข่าวที่ว่าคณะกรรมการสืบสวนจะสรุปผลการตรวจสอบสวล็อตแรกให้ที่ประชุมกกต.ชุดใหญ่ลงมติในห้วงกลางเดือนมิถุนายนเพื่อส่งให้ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งพิจารณาตามขั้นตอนต่อไปปัจจัยร้อนทางการเมืองใน3ประเด็นดังกล่าวถือเป็นโจทย์ข้อใหญ่ที่รอการพิสูจน์ฝีมือการบริหารจัดการของแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำฝ่ายบริหารว่าจะออกมาในแนวทางใดบทสรุปของ3ปัจจัยร้อนข้างต้นไม่ว่าจะออกมาในแนวทางบวกหรือลบล้วนส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลผสมในการทำงานร่วมกันนับจากนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ